ขั้นตอนการลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน มาดูกันเลยครับทีละขั้นตอนครับผม อันดับแรกไปที่ Google เลยครับ แล้วเราก็ search คำว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับผม พิมพ์ลงไปเลย ครับผมเสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปติ๊กที่ เว็บเราเที่ยวด้วยกันนะครับผม วงสีแดงเลยครับ เสร็จแล้วดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับ ที่วงกลมสีแดง ติ๊กดูวงสิทธิ์ก่อนครับผม เสร็จแล้วเราก็มาทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์กันได้เลย ที่วงกลมสีแดงนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กคำว่าสำหรับประชาชนนะครับสีแดง ทีนี้ก็ติ๊กลงทะเบียนสิทธิ์ท่องเที่ยวนะครับ สีแดงครับผมติ๊กไปเลย นี่ก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ก็ทำการ อ่านแล้วก็ ยืนยันนะครับผม ยืนยัน เสร็จแล้วให้กรอกข้อมูลให้ครบเลยนะครับ ขออนุญาตเบอร์นิดนึงครับเพราะว่าผมก็ต้องกรอกเหมือนกันนะครับ ชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน หน้าหลังนะครับแล้วก็เลขหลังบัตรด้วยนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับติ๊กวันเดือนปีเกิดแล้วก็ใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็ใส่ เบอร์โทรศัพท์ และตามไปด้วยเบอร์อีเมลนะครับตามที่ หน้าหัวข้อที่ให้เขากรอกครับกรอกให้ครบทุกช่องเลยนะครับผม จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากที่กรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ยืนยันนะครับ ในบรรทัดต่อไปนะครับในวงกลมช่องนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการยืนยันได้เลย นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็ ทำการยืนยันการลงทะเบียนได้เลยครับผม เสร็จแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ยืนยัน ทีนี้ก็รอรับเลข OTP นะครับเพื่อกรอกครับผม จากข้อความนะ แล้วก็กรอก เลข OTP แล้วยืนยัน OTP ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็รอ SMS ตอบกลับภายใน 3 วันนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือรอข้อความตอบกลับ 3 วันนะครับ แล้วก็มาทำการโหลดแอปเป๋าตังและจะทำยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาทำอีก คลิปหนึ่งนะผมในขั้นตอนต่อไปในการโหลดแอปเป๋าตังและจะนำไปใช้ยังไงบ้าง ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ